10 ไอดอลเกาหลีที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ รายชื่อของไอดอลคนดังที่เป็นที่รู้จักในฐานะไอดอลเกาหลี มีทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าสูง ใน 10 คนนี้ ถ้าแอดมินตกหล่นคนไหนไปก็สามารถแจ้งในคอมเมนต์ได้ค่ะ ก่อนรับชมคลิป ขอไลค์จากทุกคน เป็นกำลังใจให้แอดมินสัก 1,000 ไลค์นะคะ คนแรก ยุนอา Girls' Generation เจ้าของตึกมูลค่าหมื่นล้านวอน ในเขตชองดำ ซึ่งตีเป็นเงินไทยแล้วจะมีราคาประมาณ 300 ล้านบาท จากผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ นี่เป็นพื้นที่ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในระดับท็อปที่สามารถขายออกไปได้ทันทีหลังปล่อยขาย ยุนอาไม่เพียงมีผลงานอย่างต่อเนื่องในวงการเท่านั้น แต่ยังขยายอาชีพของเธอมาในด้านการแสดง และมีผลงานด้านซีรีส์ภาพยนตร์อีกมากมายด้วย 2. G-Dragon Big Bang ก่อนที่เขาจะเข้ากรม เขาเป็นไอดอลที่มีทรัพย์สินมากเป็นอันดับ 3 ของวงการ KPOP ซึ่งมีมูลค่ารวมกัน 688 ล้านบาท แต่หลังจากออกจากกรมแล้ว เขากลับมีมากขึ้นเป็นเท่าตัว มาดูกันว่าอสังหาริมทรัพย์ของเขานั้นจะมีมากแค่ไหน ซึ่งตึกที่เขาเป็นเจ้าของอยู่ คือตึก The Marsh Rabbit ย่านคังนัม ซึ่งเป็นตึกที่ได้รับการออกแบบเพิ่มเติมจากเขา เขาซื้อตึกนี้มาตั้งแต่ปี 2017 แต่ในปี 2019 ราคาของตึกพุ่งไปถึงเกือบ 9,000 ล้านวอน หรือเกือบ 300 ล้านบาท ซึ่งเป็นเฉพาะราคาของตึกเท่านั้น นอกจากนี้เขายังมีบ้านรถคอนโดและอพาร์ตเมนต์อีกมากมายค่ะ 3. แทยังบิ๊กแบง มูลค่าอสังหาริมทรัพย์ของเขาก็อยู่ในระดับที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้แทยังได้ซื้อตึกมูลค่า 7,000 ล้านวอน ใกล้กับโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยซูนชอนฮวังในเมืองโซล ซึ่งก่อนที่ยุนอาจะซื้อตึกของเธอ ตึกของแทยังนั้น ราคาตีเป็นเงินไทยสูงกว่า 200 ล้านบาท ซึ่งนับเป็นตึกที่มีมูลค่าสูงที่สุดที่ถูกซื้อโดยไอดอลณขณะนั้น นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้กันอีกว่า ตึกดังกล่าวมีผลกำไรจากค่าเช่าสูงมาก ด้วยจำนวนชั้นที่เปิดให้บริการถึง 8 ชั้น และชั้นใต้ดินอีก 1 ชั้น รวมเป็น 8 ชั้น 4. ฮันซึงยอนอดีตสมาชิกวงคาร่า ด้วยฮันซึงยอนซื้อตึกที่ตั้งอยู่ในเขตชองดำกังนัมเมืองโซล มูลค่า 4,550 ล้านวอน ซึ่งตอนนั้นซึงยอนนักร้องนักแต่งเพลงสาวทำให้มูลค่าของตึกที่เธอเป็นเจ้าของอยู่นั้นพุ่งขึ้นมาเป็น 6,700 ล้านวอนได้จากการปรับปรุงรีโนเวทตึก ตีเป็นเงินไทยเท่ากับ 200 กว่าล้านวอนเลยทีเดียว ซึ่งบรรดาตัวแทนจากฝั่งธุรกิจเห็นตรงกันว่า เป็นวิธีการลงทุนที่เป็นตัวอย่างที่ดีของการร่ำรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์เลยก็ว่าได้ เพราะเธอทำกำไรได้เป็นพันล้านวอนเลยทีเดียว คนที่ 5 คิวยอนซูเปอร์จูเนียร์ไม่เพียงแค่ซื้ออสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ครอบครัวของเขายังทำธุรกิจเกสต์เฮาส์ด้วย คิวยอนและพ่อของเขาซื้อตึกที่มี 6 ชั้นกับชั้นใต้ดิน 1 ชั้นในเขตมยองดง เมืองโซล และเปิดเป็นเกสต์เฮาส์ ซึ่งนับว่าเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเมื่อใช้ประโยชน์จากการมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง เป็นสถานที่ที่มีชาวต่างชาติมาเยือนมากมายอย่างย่านมยองดง มูลค่ารวมของอสังหาริมทรัพย์ที่เขาถือครองนั้น เท่ากับ 10,000 ล้านวอนหรือ 300 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ 6. วง EXO เจ้าของอสังหาริมทรัพย์คนใหม่ของวงการ KPOP ในรายการ Radio Star ทางช่อง MBC ชานยอนได้ไปออกรายการร่วมกับสมาชิก EXO และเขาเล่าว่า ผมทำเงินจากการลงทุนมากกว่างานส่วนตัวอีกครับ และบอกว่าตอนนี้เขาเป็นเจ้าของตึกแล้ว เล่าต่ออีกว่า แล้วผมก็ขยันเก็บเงินด้วยครับ ซึ่งได้มีการเปิดเผยด้วยว่าไอดอลหนุ่มเพิ่งใช้เงินครั้งใหญ่ในการซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับสมาชิกวงทุกคน เพื่อให้ทุกคนติดเกมเหมือนกับเขาอีกด้วย ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ของหนุ่มๆที่ซื้อกันนั้นมีราคาแรงมาก อย่างชานยอนซื้อตึก 5 ชั้นในย่านมหาวิทยาลัยอีฮวา ด้วยเงินสดจำนวน 2,000 ล้านวอน หรือราวๆ 59 ล้านบาท เซฮุนซื้อตึก 6 ชั้นใกล้สถานีรถไฟฟ้าซังโด ในราคา 3,000 ล้านวอน หรือประมาณ 86 ล้านบาท เฉินซื้ออพาร์ตเมนต์สุดหรูในราคา 1,000 ล้านวอน หรือตีเป็นเงินไทย 46 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าซื้อไว้เพื่อเป็นเรือนหอ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ ก็มีทรัพย์สินเยอะมาก เรียกได้ว่า EXO ก้าวเข้าสู่การเป็นเศรษฐีใหม่ในวงการ KPOP ตามหลังรุ่นพี่ไปเรียบร้อยแล้ว 7. แจ็คสัน GOT7 ในส่วนของความรวยที่มีมาก่อนหน้าที่จะเป็นไอดอล เราได้เล่าไว้ในคลิป 10 ไอดอลเกาหลีที่บ้านรวยภาค 1 ไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่ทรัพย์สินที่เขาหามาได้ด้วยตนเองหลังจากการเป็นไอดอลกันบ้าง ซึ่งหนุ่มแจ็คสันเนี่ย เขาได้ซื้อคอนโดหรูที่ฮ่องกงเอาไว้ด้านจิมซาจุย ซึ่งมีราคาเบาๆเพียง 38 ล้านดอลลาร์ฮ่องกงเท่านั้น หรือตีเป็นเงินไทยก็แค่ 155 ล้านบาทเท่านั้นเองจ้า ใจดีสปอร์ตฮ่องกงจริงๆเลยค่ะ 8. วง BTS ตามมาติดๆกับหนุ่มๆบางทัน ด้วยรายได้ของพวกเขาเป็นเม็ดเงินมูลค่ามหาศาล ทำให้พวกเขาซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นของตนเองได้ไม่ยาก มาดูแต่ละคนกันค่ะ ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ชื่อว่าเป็นไอดอลเกาหลีที่ดังระดับโลกแล้ว จะมีทรัพย์สินเพิ่มมากแค่ไหนกัน มาเริ่มเบาๆกันก่อนที่มักเน่จองกุ๊กนะคะ เขาได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ไพรเมทซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ระดับสูงที่ซองชูดง กรุงโซลหนึ่งหลังในราคาเกือบ 2,000 ล้านวอนด้วยเงินสด ซึ่งตีเป็นเงินไทยแล้วเป็นอพาร์ตเมนต์หรูที่ราคา 55 ล้านบาทเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ เจโฮปหนึ่งในสมาชิกวงก็ได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ไพรเมทนี้ไปในปี 2016 แล้ว เป็นอพาร์ตเมนต์หรูที่มีรุ่นพี่ไอดอลซื้อไว้หลายคนจนถูกเรียกว่าเป็นเมืองดารา มาต่อกันที่ชูก้า อสังหาริมทรัพย์ที่เขาเลือกซื้อก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ในรูปแบบบ้าน ซึ่งซื้อเมื่อเดือนสิงหาคม ปี 2019 ที่ผ่านมา ซึ่งบ้านหลังนี้เทียบได้กับคฤหาสน์หรูเลยก็ว่าได้ มีราคาสูงถึง 3,400 ล้านวอน หรือราคา 100 กว่าล้านบาทของไทย ต่อมา หนุ่มวี เขาได้ซื้ออพาร์ตเมนต์หรูย่านคังนัมในราคา 5,000 ล้านวอนด้วยเงินสด ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 131 ล้านบาท และพี่ใหญ่ของวงอย่างพี่จิน เคยซื้อบ้านที่ฮันนัมเดอะฮิลล์ในปี 2018 และในปี 2020 ก็ยังซื้ออีกหลังหนึ่งให้พ่อแม่ในย่านเดิม ราคาหลังล่าสุดราคา 4,000 ล้านวอนหรือ 100 ล้านบาท หัวหน้าวงอย่าง RM ก็ไม่น้อยหน้า ปี 2020 นี้ เขาได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ฮันนัมเดอะฮิลล์เช่นเดียวกับพี่จินสดๆร้อนๆเลยค่ะ ซึ่งส่วนที่ RM เลือกซื้อนั้นเป็นส่วนที่มีสภาพแวดล้อมดีเยี่ยม สิ่งอำนวยความสะดวกในชุมชนมากมาย โดยอพาร์ตเมนต์ของ RM มีราคา 4,900 ล้านวอน หรือราคา 126 ล้านบาท เรียกได้ว่าบางทันของเหล่าอาร์มี่นั้นรวยทุกคนเลยค่ะ คนที่ 9 IU สาวน้อยเสียงดีคนนี้ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นศิลปินเดี่ยว แต่ล่าสุดเธอเป็นศิลปินหญิงที่ทำรายได้มากที่สุดในวงการ KPOP ทรัพย์สินที่เธอมีแล้ว โดยรวมนั้นมีมูลค่ามากกว่า 400 ล้านบาท และอสังหาริมทรัพย์ของเธอก็คือ บ้านย่านยางพยอง ริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นบ้านสำหรับพักกับครอบครัวในวันหยุด เธอซื้อมาในปี 2018 พร้อมที่ดินรอบข้าง มูลค่าตีเป็นเงินไทยนะคะ 77 ล้านบาท ยังไม่รวมตึกออฟฟิศที่เธอซื้อมาก่อนหน้านี้อีก 121 ล้านบาท รวมๆแล้ว เธอมีอสังหาริมทรัพย์มากกว่า 200 ล้านบาท ซึ่งสำหรับคนเกาหลีแล้ว อสังหาริมทรัพย์ที่เธอได้มาถือว่าเป็นราคาดีมาก และไม่แพงเกินไปสามารถขายเก็งกำไรได้ในอนาคต สวยรวยเก่งมากจริงๆค่ะสำหรับสาว IU คนนี้ คนที่ 10 แจจุง JYJ ก่อนที่เขาจะมาเป็นไอดอล เราเคยได้นำเสนอชีวิตของแจจุงแล้ว ในคลิปไอดอลเกาหลีสู้ชีวิตนะคะ ซึ่งตอนนี้แจจุงเป็นมหาเศรษฐียอดพีระมิดของวงการ KPOP ไปแล้วค่ะ เนื่องจากเขามีทรัพย์สินมูลค่าสูงมากกว่า 3,000 ล้านบาท จากการเป็นศิลปินไอดอลมาเกือบ 20 ปี ซึ่งเขามีอพาร์ตเมนต์ไว้ปล่อยเช่า ในย่านชองแซมดง มูลค่า 82 ล้านบาท ได้รับค่าเช่าเป็นเงินไทย เดือนละแสนกว่าบาท และยังมีตึก J-Line Building ซื้อมาเมื่อปี 2014 ในราคา 220 ล้านบาท มีรายได้จากค่าเช่าตึกนี้เดือนละ 1 ล้านบาท และคอนโดหรู มูลค่าหลักร้อยล้าน จนถึงพันล้านวอนอีกหลายแห่ง ซึ่งถือว่าในปัจจุบันเขาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการเป็นไอดอลและได้นำมาต่อยอดในการทำธุรกิจของเขามากที่สุดค่ะ จบกันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ ติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องจัดอันดับ KPOP นะคะ
내 맘 밝혀주는 너의 flashlight 밤하늘 별빛 수놓았던 your eyes 내 기타고 전해진 목소리와 나로 숨쉬게 한 건 모두 걸.